สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องจินดา ชาแนล วันนี้มากินในนี่นะคะ ขนุนต้ม ขนุนต้ม นี่นะคะ เราต้มเสร็จแล้ว เรามาปอกก่อน ปอกเปลือกออก น้ำพริกเรารอแล้วจ้ะ น้ำพริกปลาร้า ตำหอมกระเทียม ตำพริก คั่วคั่วแล้วก็ มาตำแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่ น้องดาเป็นคนทำ เดี๋ยวเราปอกเปลือก ขนุนก่อน ขนุนอ่อน พี่เขาให้มา โอ้ อันนี้อันใหญ่มาก ดูดิ ปอกยังไงดีเนาะ คว้านเอา ต้องคว้านเอา นี่กับข้าวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่สองอย่าง ขนุนต้มกับน้ำพริก กินง่ายๆ